อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็กลับมาเจอคิวในช่วง Goldenness Vlog กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งที่เราเห็นด้านหน้าก็คืออัลบั้มตาล่าที่เราเพิ่งสั่งมานะครับ เพราะว่ามันเป็นรอบซ้ายก็เลยจะนานหน่อยนะครับ นี่คือเปลี่ยน location เพราะว่ากล่องใหญ่มากๆนะครับผมไม่รอช้าก็เริ่มแกะกันเลยนะ การแกะก็ค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่ากล่องใหญ่นะครับ อย่างที่บอกไป <laughs> เปิดมาแล้วก็จะเจอกับอะไรบ้างเนี่ยไหนเปิดดูสิอันนี้ครับเป็นเทียนหอมที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะฮะแล้วเปิดดูก็จะเจอกับ bubble ที่ทางร้านแถมมาให้อีกนะขอบคุณนะครับผม นี่ครับก็เป็นบั้มที่เราสั่งมาเนาะนี่ก็มีคำแบบว่าเขียนไว้ตรงด้านหน้านะครับนี่ว่าขอบคุณที่รีวิวให้เรานะครับ อะไรประมาณนี้เนาะจากนั้นนะครับก็เริ่มใช้กรรไกรในการแกะบั้มกันเลยเนาะทุกคน นี่นะเป็นการแกะบั้มที่แบบว่าค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนพอสมควรนะครับเพราะว่านั่นแหละนี่ถึงแบบว่าต้องเปลี่ยน location ไปถ่ายที่ด้านล่างบ้านครับแล้วก็ต้องพากย์เสียงย้อนหลังเอา แล้วก็คือพูดไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> แกะไปแกะมานะครับ ก็เริ่มจะเมื่อยก็ต้องแกะต่อนั่นแหละ <laughs> แกะไปแกะไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอกับโครงร่างของอัลบั้มแล้ว ซึ่งแบบว่าก็ต้องแกะอีกอ่ะตัดไปตัดแกะตัดไปตัดต่อตัดต่อไปนะแกะแกะไม่ออกอีกออกแล้วนะแล้วก็พลิกด้านไปพลิกไปพลิกมาแล้วก็ออกมาแล้ว พบกับสารานุกรมเอ้ยไม่ใช่อัลบั้มนะครับทุกคน อันนี้เป็นการ์ดอีเวนท์ที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับเขาถามเราว่าเราจะเอารูปไหนเราก็เลยบอกว่าเอารูปจีบอมกับพี่วายเนาะโอ้โหหน้าตาแบบหน้าตาน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับ และนี่ครับคือบั้มตาล่าของเราซึ่งอันใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่มากแกมองว่าได้ว่าสารานุกรมแล้วก็มาทำการตัดอีกรอบหนึ่งนะดึงมาออกจากซีลหรือซีไม่รู้นะเรียกไปอย่างนั้นแหละค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงละเมียดละไมแล้วก็ดึงออกมานะครับทุกคนเราก็ได้เจอกับแผ่นสีดำไม่ใช่นะครับมุกอะไรผมก็ไม่รู้นะเปิดมาก็จะเป็นรูปภาพของ member แต่ละคนเนาะตามสไตล์แบบว่าอัลบั้มเลยนะนี่เปิดให้ดูทีละหน้าเลยก็เป็นคุณแท็กแล้วก็ G-Bomb นะครับทุกคนแล้วก็นี่มีฟีเจอร์พิเศษด้วยแกอัลบั้มนี้มันก็คือแผ่นใสเว้ยเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนะนี่ทุกคนมันเป็นแบบนี้เลยแผ่นใสนะครับรูป member เอาไว้เล่นแบบว่ากับหน้ากระดาษที่แบบเป็นสีขาวๆก็จะเห็นแบบเป็นแบบยืนอยู่อย่างนี้ซึ่งมี2หน้านะนี่เราโชว์ให้ดูอีกรูปหนึ่งไหนๆเร็วๆภาคช้ากว่าคลิปอีก <laughs> นี่นะนี่อันนี้คือแผ่นที่2นะครับในเล่มมีทั้งหมด2อันเป็นแบบนี้สวยงามโอเคแล้วก็นี่เป็นหน้ารวมอีกรูปหนึ่งนะครับนี่แล้วนี่ก็จะเป็นพวกเนื้อเพลงอย่างที่รู้นะครับว่าอัลบั้มนี้เพิ่มมาใหม่แค่2เพลงเนาะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค แล้วก็มีคำขอบคุณ และนี่นะครับก็คือท้ายเล่ม ซึ่งก็คือซองใส่การ์ด แล้วก็แผ่น VCD นะ เดี๋ยวเราดึงมาให้ดูนะ โอเค ดูแค่นั้นแหละ นี่การ์ดนี้เขาเรียกเมน เขาเรียกเมน ทีแรกอะกะแล้วฉันต้องได้ เมนตัวนี้แหละขอเรียกขนาดนี้ก็ทำการเอาการ์ดสอดไว้ใต้อัลบั้มเรียบร้อย แล้วก็ดึงออกมา สอดไว้อีก ทีนี้ก็มาถึงพิธีการเปิดดูว่าเราได้อะไรบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดฟิล์มใสของซึงมินนะ ถ้าดูไม่ผิดนะแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นตั๋วหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เป็นรูป member รวมนะ แบบนี้ แล้วต่อไปเราก็จะมาเปิดการ์ดกันนะทุกคน ซึ่งฉันน่ะก็เห็นแบบว่าลายเซ็นแล้วลายเซ็นคุ้นๆจังเลย จะใช่เมนตัวเองหรือเปล่า แล้วพอเปิดเท่านั้นแหละ ก็กลายเป็นว่า
ได้คนที่ชอบ
แล้วก็อีกใบหนึ่งนะก็ได้เป็นของจังจุนนั่นเองสองนิ้วน่ารัก คิวๆนี่ก็เป็นลายเซ็นด้านหลังเนาะนี่สรุปก็คือบั้มนี้เราได้การ์ดก็คือจีบัมกับจังจุนนั่นเองนะครับทุกคน นี่นะครับก็เป็นของทั้งหมดอัลบั้มซึ่งตามนี้เลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าบั้มใหญ่มากเลยนะทุกคนใครอยากซื้ออยากเก็บสะสมก็รีบไปหามาตำกันนะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคลิปหน้าจะไม่พลาดอะไรยังไงก็ติดตามกันนะครับผมบ๊ายบาย